ว่านอาหารให้
อ่ะสวัสดีครับพี่น้องพ้อกันตอนเช้าๆครับมื้อนี้ มีพนักงานใหม่มา อาสาเลี้ยงปลาท่านก็เลยให้ประเดิมงานแรกโดยการให้ว่านอาหารในปลาเอาลองเบิ่งดูปลาสิกินบ่ <laughs> พนักงานใหม่ เพิ่นบ่มักเปิดเผยตัวตนดอกเพิ่นนี่ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ เอาเป็นปลาบึกกับปลาสวายนะครับหลักๆก็จะเป็นปลาสวายนี่แหละเพิ่น โอ้พี่น้องโอ้มีแต่ตัวใหญ่เซียนซิดเบ็ดอยากให้เซียนซิดเบ็ดมาเห็นมื้อนั้นเนาะ บ่ได้มาซิดมันบ่กินเบ็ด <laughs> มีปลาบ่พ่อใหญ่ว่าซั่นมีนะครับ พุ่นพี่น้องพุ่น โอ้ยแต่ละตัว อุ้มขึ้นบ่ได้นะคันเทือกนี่เอาคันผู้ใดซิดได้ตัวใหญ่ๆมีรางวัลพี่น้อง ค่าขนาดน้ำหนักเจ็ดกิโลขึ้นไปรับไปเลยห้าร้อยสดๆปรากฏว่ามีคนมาเอาไปหลายห้าร้อยแล้วว่าเถอะ เจ้าของบ่แม่นบ่ว่าซั่น <laughs> อ่ะก็ยังคือเก่าเนาะรางวัลก็คือรางวัลกติกาคือกติกา ห้ากิโลขึ้นไปตัวเดียวนะ นะครับรับไปเลยห้าร้อยบาทนะครับพี่น้องแล้วก็มีของสัมมนาคุณมากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด ของไอรินฟิชชิ่งปาร์คนะครับนี่พวกของแถมต่างๆนะครับรางวัลเงินสดห้าร้อยบาท นะครับคุณเบิ้งพี่น้องเบิ้งป่าท่านที่เป็นเซียนตกปลาเขามาเบิ้งคลิปนี้เด้อ ที่ว่าปลาบ่มีบ่มีเนี่ยนารุ่นบ่พุ่นน่ะ นะครับนารุ่นบ่เนี่ย ส่วนมากก็บ่หวังปลาดอกหวังเงินรางวัลอ่ะเขามาเขามา เกิดซิดไปสองเทื่อได้สองตัวตัวละเจ็ดโลขึ้นไปได้รับไปเลยหนึ่งพันบาท นะครับ ได้เงินไว้ใส่ฟรีๆเลย ได้ตกปลาพร้อม โดยเฉพาะพี่น้องชาวต่างชาตินะที่มาได้ลูกได้เมียอยู่บ้านเฮาเนี่ยอ่าพวกไอ้ ฝรั่งพวกอย่างนั้นมักๆนะมาเห็นปลาโอ้ very good ว่าซั่นว่า สัตว์ฝรั่งใส่เศร้าทุ่งพวดพวดน้อยบ่ฮู้เรื่องเลยจะบอกไปคนละทางมีแต่ yes กับโอเคอย่างเดียว <laughs> เอา ว่าปล่อยให้เว้าผู้เดียวไปเสยพนักงานใหม่แล้วบ่บอกบ่กล่าวเลยฮะนี่ไปนำไป ไปตามไปพี่น้อง จุดนี้มากินบ่จุดนี้ เออมาคือกันมาคือกัน ปลาอยู่นี่หลายหมื่นตัวนะครับรวมทุกๆปลาเลยว่าเถอะวังเมื่อ อาทิตย์ก่อนๆน่ะก็ได้เอาปลานิ่นใส่ใหญ่มาลงนะตัวละโลละโล แต่คือบ่ขึ้นมากินปลาบ่โอ้คือบ่ขึ้นมากินอาหารบ่
ย่านปลาใหญ่
อ่าที่เห็นเห็นนี่เห็นแต่ปลาสวายสวายคว้างพื้นที่แล้วนิ่นบ่กล้ามา อ่ามีตัวหนึ่งล่องเสียงมาเงียงมันเสียบเอาเศษคอเลาะ ฟู่ใช่บ่นี่ นะนี่ปลาใหญ่พี่น้องบู๊ตัวนี้ ถือเบ็ดเนี่ยเขาว่าได้รุ่นกันเลยเหรอเนี่ยเบ็ดหักไปละ อ่ะสำหรับผู้ที่อยากจะมาตกปลาบ่อไอรินตกปลา ไอรินฟิชชิ่งปาร์คนะครับอ่ายินดีต้อนรับเนาะอ่ามาลองความแม่นมาลองความหมานเบิง อ่ารุ่นรับรางวัลนำกันนะครับ
ไปทอดวาง
อ่าไปฟังพูดเอาหามเองเด้อพนักงานใหม่เด้อเงินเดือนก็ให้แล้ว บ่ได้หามให้เด้ออาหาร พนักงานใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเบิ่งหน้าตาเป็นจังได นะช่วงนี้อุบไว้ก่อนเพราะว่ามาใหม่บ่กล้าเปิดเผยตัวตน ได้ยินว่าปลาผัวมาสมัครงานว่าซั่นย่านผัวนำพ่อซะเด้หรือบ่เผยตัวตน ไป
บอกไปหัวก็จะสบาย
เออหัวใส่เหลี่ยมมาเนี่ยผมจะได้เอาไปคืนผัวเด้นี่
เอาไว้เขาสิว่า ตัวดอกอีเรื่อง
ตัวรอกปลาผัวมาเนาะปลาผัวมาลักเห็นงาน พนักงานใหม่ คลิปต่อไปจะเบิ่งหน้าตาเป็นจังได แม่ลูกน้องไปดวลกันมาใส่หัวเลือนหัวลอกเบิด กัดกันมันไหมคุณอ่ะ เห็นไหม ฮะเบิ่งหัวหมานำ ปิกปิกปิก
โอ้ยจะไปทาย
เงียนทำไม
หัว เห็นมันก็บ่อยากถ่ายมันหัวมันบ่งามเนาะล่ะ
กัดกันหัวหลอกหมดโอ้ท่านี่ก็มาตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่
จัดใหม่บ่ฮะ
บ่ละแต่มือมือนั่นละ
กูให้เลยมึง
อ่ะขนาดบ่อพื้นที่หนึ่งไร่พี่น้องนะครับ ใส่กันมันๆเลยผลอ้อมขอบบ่อมี ซุ่มมีหยังให้นั่งพักห่มไม้ยูค่าให้พร้อมส่วนนี้เห็ดยูค่าเกิด ซีดเบ็ดได้ปลาแล้วหาเห็ดไปน้ำก็มี พนักงานใหม่เฮาหวานอาหารให้ปลาโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่พุ่นนะ ปีนเขาเพิ่นเบิ่นเพิ่นวัน
พอแล้ว
สาดน้อยตัวเพิ่นวานปะ พูดข้างหลัง เอาไปเลี้ยงแน่เป็นย่างแต่กลางซะแล้วนะก็ได้
<laughs> เหลือแต่โครงจ้ะ
เดี๋ยวจะโค้ง ไปไปเบิ่งบ่อพุ่นดู มีป่าบ่ไฟพนักงานไหมเฮาหาม ไปตามไปบ่อที่สอง นี่ละผ่านสวนเจ๊แก้วแล้วไป ไปไปเบิ่งบ่อนั่นมั้มียังพอสามตัววะ เมื่อน่ะเอาม่องกวดขึ้นเอาด่างกวดขึ้นปลาตะเพียน
อ้าวกระเกียง
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตกลง หยางหยางนี่ว่าน มือบาดเบิด หกหลาย ไปนอนเสือกับมาห้อง
มาโหลดเอานางเสือ อ่ะมาเบิ่งสายนี่พี่น้อง
เสือ เสือจะมากินได้แก้ว
ลงไปคักแต่ฮะนี่
แต่บ่ได้เสือที่มาเลย
วันไก่เลยไหมล่ะ อ่ะเบิ่งบ่อนี่ดูพี่น้อง คือมีที่ซิมนะเออบ่มีไปมาแล้ว
มันบ่ได้เสือจะเถื่อเนาะ
อืม อืม
มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว
บ่
ปลาสลิดก็มีคุณ สมัครนี่ปลาตะเพียนปลานิ่นมันอยาก
อืม ตะเพียนพุ่นมันอยู่ใต้
ปลานิ่นมันออกช้า
อยู่ใต้กองเฟือง
มันออกช้าปีกายนี่กินว่า
ลูกน้องสองตัวแห่มาเห็นป่า
ไอ้ไอ้หัวบาด
มีแต่ตัวบาดบาดตลอดย้อนเพิ่นเพิ่นญาติผู้สาวกัน
<laughs>
เก่าเห็นแต่วัยรุ่นตีกันในงานซุมนี่ตีกันญาติผู้สาวกันว่านี่ไหม อืมใช่ล่ะ
เด้บุบบับบุบบับ
เว้ยบับสามตัวหนึ่ง
กำลังมา แต่กำลังมามันบ่ทันได้อันเด้กำลังมา
เอากำลังมาเนาะ
พี่เมียเผื่อไหม ปลาตะเพียนนี่
โอ้ตะเพียนใหญ่
กำลังสิมาพุ่น
เป็นเหยื่อให้เนาะ
บ่บ่บ่ค่อยได้เกลือพี่น้องเพราะว่าอันเฮาเฮ็ดอันแซนด์วิชให้เพิ่นกิน
เฮ็ด อาหารปลาไว้ให้เยอะพุ่น
จ้ะ สิเบิดแล้ว
มันขวดเข้าไปกินทั้งในไปเป็นผงเลยซุมมันเฟื่องที่เปื่อยก่อน
อืมคือปลาตะเพียน
มันมีอาหารดีแล้วเพราะเจออาหารเม็ดมันก็เลยอยากเมิน มันบ่ง้ออาหารเม็ดว่าเถอะเพราะว่าอาหารในธรรมชาติมีหลายมันว่า อาหารเม็ดเนี่ยข่อยบ่อยากดอกนี่นี่มีดิมซิมอยู่นี่
บ่มีดมันก็มานี่
มาอยู่แต่มาห่างๆบ่ฮือเบิดบุนี่ <laughs> เบ็ดก็เสียบกี่เดียอยู่นี่แม่นเขามาซิดเอาซิดเอาบ่
บ่ บ่ละ
อ่ะ โอ้โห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 เริ่มมาแล้ว อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก็เนาะ
ตัวนี้นี่ก็ได้
อ่ะคลิปหน้าจังเบิ่งใหม่พี่น้องมื้อนี้เอาง่ายๆจู้จ้าหาแลนฟ้าวๆคือเรื่องยังบ่ทันกันนี่ละพอดีได้พนักงานใหม่มาเกลือปลาให้นี่ละ
อืม
เนาะพาพี่น้องมาเบิ่งปูเบิ่งปลา
พนักงานใหม่
พนักงานใหม่ด้วยนี่
<laughs>
โสดแล้วโสดนี่โสดแล้วปลาผัวมา <laughs> ลักผัวมามาเฮ็ดงานว่าซั่นขอเงินใส่ยากใส่ซ่าอะไรเฮ็ดเอาก็ได้งานว่าซั่นดิ อ่ะคลิปนี้เท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ
ใส่เจ้าของ